กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาตรวจความเรียบร้อยพาสื่อมวลชนเดินตรวจถึงแยกราชประสงค์ไปกลับผ่านถนนพระรามที่ 1 ใช้ระยะทางรวม 2 กิโลเมตรโดยสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันได้ทำการปิดการจราจรเพื่อให้รถบรรทุกน้ำฉีดสารเคมีและฉีดน้ำทำความสะอาดมีเจ้าหน้าที่ทหารใส่ชุดป้องกันฉีดสารเคมีลอยขึ้นไปในอากาศในครั้งนี้มีทหารตำรวจเทศกิจในชุดจิตอาสาพระราชทานทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบพลตรีสุวิทย์เกตศรีรองแม่ทัพภาคที่ 1 กล่าวว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ป้องกันพื้นที่ทำความสะอาดในสถานที่ต่างๆแล้วจากนี้จะเน้นทำความสะอาดที่สาธารณะจุดที่คนจับสัมผัสเช่นราวบันไดเลื่อนป้ายรถเมล์สำหรับสารเคมีที่ใช้นั้นสามารถทำลายเชื้อโรคได้โดยไม่ทำอันตรายแก่ประชาชนสำหรับปฏิบัติการนี้ใช้กำลังทั้งหมด 115 นายจากหน่วยต่างๆทำงานร่วมกันวันต่อไปก็จะวนไปตามจุดต่างๆเน้นแหล่งท่องเที่ยวหรือชุมชนทั้งนี้ทางกองทัพบกได้ใช้สารฆ่าเชื้อที่เป็นสารทำความสะอาดใช้ฆ่าเชื้อต่างๆเช่นแบคทีเรียไวรัสได้เป็นอย่างดีและเป็นหนึ่งในสารทำความสะอาดที่สิงคโปร์แนะนำว่าให้ใช้ในการกำจัดไวรัสโดยใช้ความเข้ม 0.05% ซึ่งเป็นระดับความเข้มข้นน้อยที่สุดที่กำจัดไวรัสโควิด -19 และปลอดภัยต่อการใช้งานการระเหยออกจากพื้นที่ใช้เวลาไม่เกิน 30 นาที พลตรีเกษมสิริมีความดีเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนำเจ้าหน้าที่ทหาร 77 นายรถ 14 คันออกฉีดพ่นน้ำผสมสารฆ่าเชื้อโรคตั้งแต่บริเวณ 5 แยกลาดพร้าวถนนพหลโยธินถึงสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิตสวนจตุจักรห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวตามที่ได้รับข้อมูลจากสำนักงานเขตจตุจักรว่าเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนไปใช้บริการเป็นจำนวนมากมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดแพร่กระจายของโรคโควิด -19 การฉีดพ่นดังกล่าวเป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันเพื่อฆ่าเชื้อที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 โดยการฉีดพ่นดังกล่าวจะแบ่งเป็นชุดฉีดน้ำผสมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและชุดทำความสะอาดโดยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่นำไปฉีดพ่นเป็นน้ำยาแบบเดียวกับที่ใช้ในประเทศสิงคโปร์โดยดำเนินการฉีดพ่นไว้อย่างน้อย 10 นาทีเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคแล้วและน้ำยาฆ่าเชื้อโรคดังกล่าวมั่นใจว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับสุขภาพของประชาชนส่วนแผนการฉีดพ่นจะเร่งดำเนินการให้ครบทุกจุดในพื้นที่รับผิดชอบก่อนจากนั้นจะพิจารณาฉีดในพื้นที่ที่มีประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนมากโดยเน้นไปที่บริเวณกองพันทหารราบที่ 2 กองทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์และวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ